เรานัดกัน เจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
ไปเลยไป แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กซนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนผลิดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝัน ดาวสดใสเด็กสวยงาม
กล้วยไข่กำแพงเพชรได้ชื่อว่าหวานหอมอร่อยที่สุดค่ะ ที่นี่ก็เลยมีการจัดงานกล้วยไข่ประจำปีขึ้นทุกปี เป็นงานที่ร่าเริงสดใสมาก แต่ว่าภายใต้ความร่าเริงสดใสนั้น ชีวิตชาวสวนกล้วยไข่มีความเปลี่ยนแปลงเรื่อยมาค่ะ ทั้งปัญหาโรคระบาด ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับราคาที่ไม่ค่อยจะแน่นอนนัก วันนี้ชาวสวนกล้วยไข่จะเล่าให้ฟังว่าเขารับและแก้สถานการณ์อย่างไร พาไปดูครอบครัวของเด็กชายวสันต์สายแก้วค่ะ เดือนตุลาคมทุกปี มีงานกล้วยไข่ที่หน้าศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร นับเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัด งานกล้วยไข่จัดติดต่อกันมา10 กว่าปีแล้วค่ะ เป็นที่รู้จักมากขึ้นเรื่อยๆทั้งในประเทศและต่างประเทศ
อ้อชิมได้จริงหรือเปล่าคะ ชิมลูกไหนดีล่ะ
กล้วยไข่กำแพงเพชร
ลูกนี้เหรอ
ไม่ได้ขายเฉพาะในจังหวัดนี่คะ เอาไปขายทั่วประเทศ
เอ๊ะมันจะหวานหรือเปล่านะ
รวมทั้งต่างประเทศด้วย
ท่าทางจะหวานเนาะ หอมด้วยแล้วนั่นขายยังไงอะคะ
25ค่ะ
25แล้วข้างบนล่ะคะ
20ค่ะ
20 บาทอุ้ยท่าทางร้านนี้กล้วยจะหวานดีนะข้างในนั้นมีอะไรเหรอคะ
สวนกล้วยค่ะ
สวนกล้วยขอเข้าไปดูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
กำลังจัดอยู่เลย พี่คะอันนี้คือสวนที่เราจัดแสดงเหรอคะ
อำเภอต่างๆในเขตจังหวัดกำแพงเพชร
น้องอ้อมันอะไรบ้างคะเนี่ย
มักจะนำสินค้าต่างๆมาขาย
นี่งวงกล้วยนี่งวงกล้วยค่ะ
มาออกร้าน ส่วนมากเป็นสินค้าหัตถกรรม หรือสินค้าที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละอำเภอ
ปีกล้วยค่ะ กล้วย
ผลงานของกลุ่มเกษตรกรและแม่บ้านต่างๆ
โอ้ต้นกล้วยอยู่ข้างหลังนู้นเหรอคะ
ที่แน่นอนที่สุด
น้องอ้อชอบอะไรมากที่สุดในบรรดา
คือประดับร้านด้วยกล้วยไข่ค่ะ
ชอบงวงกล้วย
ชอบงวงกล้วยงั้นให้กินงวงกล้วยก็แล้วกันนะคะ <laughs> ไม่เอา ต้องเลี้ยงให้มันดีๆใช่ไหมคะอ๋อให้มันเป็นอย่างนั้นนั่นเอง
อ้อบอกว่าสวนเล็กๆในร้านของอำเภอคลองขลุงนี้
แล้วใครเป็นคนออก
ประดับด้วยส่วนต่างๆของกล้วยไข่ทั้งนั้นเลยค่ะ จัดแต่งจนสวยงาม เอางวงกล้วยมาหั่นฉลับประดับ ปลีกล้วยเหมือนดอกไม้
โดยหลักการก็คือเขาพยายามไม่เอา
ต้นกล้วยเล็กๆน่ารัก ผลกล้วยไข่และอื่นๆ ก็เอามาประกอบเข้าไว้ด้วยกัน
ข้างหลังนู้นก็เอาต้นกล้วยอะไรนะคะ
นี่เป็นเพียงหนึ่งในหลายๆร้านที่อำเภอต่างๆนำมาจัดแสดงค่ะ และเป็นเพียงหนึ่งในหลายส่วนของชีวิตชาวสวนกล้วย ที่คนมาเที่ยวสัมผัสได้เพียงผิวเผิน เราจะไปดูชีวิตคนในสวนกล้วยไข่กันที่สวนเลยค่ะ นี่คือครอบครัวของวสันต์สายแก้ว เดี๋ยวเราตามเข้าไปเที่ยวสวนกล้วยนะคะ
ทุ่งแสงตะวัน ทุ่งแสงตะวัน
จังหวัดกำแพงเพชรปลูกกล้วยกันมากที่สุดในเขตอำเภอเมืองและอำเภอพรานกระต่าย ทุกวันนี้มีกล้วยไข่ในกำแพงเพชรปีละหลายล้านหวี ก็ปลูกรวมๆกันทั้งจังหวัดแล้วหลายหมื่นไร่เลยค่ะ พอกล้วยแก่ก็ตัดเครือลงมาเตรียมขายต่อไป วสันต์สายแก้วกับพ่อและแม่ วสันต์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนประชาสันติภาพ สวนกล้วยนี้อยู่ที่ตำบลเทพนคร อำเภอเมือง ห่างจากตัวจังหวัดไม่ถึง 10 กิโลเมตรค่ะ ระหว่างเดินหาเครือกล้วยแก่ พ่อก็ตัดปลีกล้วยไปด้วย ริดใบกล้วยรุงรังออก เดินไปตรงไหนก็ได้งานตลอดเวลา ตัดกล้วยแล้วก็เอามาผูกกับไม้คานเป็นพวง แล้วก็หาไปส่งที่รถรับซื้อกล้วยค่ะ วสันต์มีน้องสองคนประสิทธิ์กับวิสูตร เครือกล้วยงามๆจะมีประมาณ6หวีต่อเครือ ตัดเป็นหวีๆแล้วก็ล้างก่อนเอาขึ้นรถ คนที่รับซื้อกล้วยจากสวนจะเอาไปขายต่างถิ่นอีกทอดนึงค่ะ กล้วยไข่ต้นเล็กๆนี้ต้องคอยปาดยอดออกให้แตกใบใหม่ ต้นกล้วยที่ตัดบ่อยๆจะทำให้ต้นเตี้ยเวลาตัดเอาผลกล้วยก็จะได้สะดวกดูแลง่าย
อ่ะทำเลยลูกทำเลย
กว่าต้นกล้วยต้นหนึ่งจะให้ผลต้องดูแลเป็นเวลาเกือบ8 เดือนบางทีถึง10 เดือนค่ะ หลังจากปลูกหน่อเล็กๆคอยให้น้ำพรวนดิน จนต้นกล้วยโตใกล้จะออกผล ชาวสวนเรียกว่ากล้วยเริ่มเป็นสาว ก็จะตกแต่งดูแล ทั้งริดก้านตัดกาบที่รกๆและปาดยอดหน่ออ่อนหน่อเล็กๆหน่อเหล่านี้ล่ะค่ะโตขึ้นอีกนิดนึงก็จะแยกเอาไปปลูกต่อไป ในสวนกล้วยมักจะมีสมาชิกตัวน้อยๆคอยอาศัยเกื้อกูลกันอยู่ อย่างเช่นสัตว์เลื้อยคลานเขียดปาด อาศัยตามกาบกล้วยที่มีน้ำขังคอยควบคุมกินแมลงต่างๆ มีแมลงหลายชนิดอาศัยอยู่ในสวนของวสันต์และสวนของคนอื่นๆที่ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงมากจนเกินไป ชีวิตชาวสวนกล้วยไข่คงเรียบง่ายอย่างนี้ไปได้เรื่อยๆหากไม่มีปัญหาเชื้อโรคเชื้อราที่เริ่มระบาดในกำแพงเพชร เดี๋ยวเราจะไปคุยกับพ่อแม่และกับวสันต์ในสวนกล้วยค่ะ
ต่างๆนะครับ ตอนนี้ ที่ได้แจ้งไปครับว่าไฟรั่ว ตอนนี้เข้าสู่สภาพปกติแล้ว
การจัดงานที่ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชรอาจจะคล้ายๆกันทุกปีคือมีการประกวดกล้วยไข่ขบวนแห่รถตกแต่งด้วยกล้วย มีธิดากล้วยไข่มหรสพอื่นๆและการละเล่นมากมาย แต่ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างเหมือนกันค่ะ
ที่จะมาเที่ยวงานโดยเฉพาะชาวต่างจังหวัด
ผลิตภัณฑ์จากกล้วยนานาชนิด ทยอยกันคิดประดิษฐ์ค้นขึ้น
แล้วก็ชาวต่างประเทศนะครับ เหตุที่ใช้ชื่อว่ากล้วยไข่โลกนะความจริงแล้ว
หน้าตาของกล้วยไข่ก็กลายเป็น ข้าวเม่า
มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นระดับโลกในจังหวัดกำแพงเพชรไม่ว่าจะเป็นอุทยานประวัติศาสตร์
กล้วยกวน กล้วยตาก กล้วยฉาบ กล้วยประดิษฐ์ พวงกุญแจกล้วยค่ะ
ก็ได้รับนะ
แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกมาก
ประกาศจากองค์การยูเนสโกว่าเป็นส่วนหนึ่งของมรดกโลก และกล้วยไข่ของกำแพงเพชรนี่ก็เช่นเดียวกัน
งานกล้วยไข่กำแพงเพชรจัด 10 วัน
นะครับ ว่าเป็นกล้วยไข่ที่มีการประกอบในงานขึ้นเยอะแยะมากมายทีเดียวเพื่อให้ผู้ที่มาชมไม่ว่าจะเป็นการแปรรูปนะเป็นอาหารจากกล้วยไข่
ปีนี้จัดระหว่างวันที่ 1-9 ตุลาคม ผู้คนมาเที่ยวมาซื้อของกันอย่างร่าเริงคึกคัก
เป็นการเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์
ในขณะที่ทุกคนร่าเริงสดใสในงานกล้วยไข่
ทำให้เกิดมูลค่ามากขึ้น
สำนักงานเกษตรจังหวัดกำแพงเพชร
ปกติกล้วยไข่อย่างเดียวนี่ก็เหลือลายอยู่แล้วนะครับเขาบอกว่า
ก็รู้ดีว่า มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับกล้วยไข่กำแพงเพชร
กินกล้วยไข่กำแพง แรงฤทธิ์
อะไรคือความเปลี่ยนแปลงนั้น
กินแล้วแข็งแรงดีนะกินแล้วแข็งแรงนะกินกล้วยไข่เมืองกำแพงเพชร
กล้วยไข่กำแพงเพชรปีนี้ มีปัญหา
ครับ พอกินไปแล้วเนี่ยนอกจากนั้นในการแปรรูปเขาก็มีสูตรต่างๆนะ
แล้วเด็กๆช่วยปลูกกล้วยด้วยหรือเปล่าคะ
ที่บ้านวสันต์ทำ
ช่วยครับ
ช่วยด้วยเหมือนกันแล้วตอนนี้พ่อกับแม่ปลูกอยู่ตรงไหนอะคะ
สวนกล้วยไข่10 กว่าไร่ค่ะ ชาวกำแพงเพชรเรียกสวนกล้วยว่า
ก็อยู่ตรงนู้นนะครับ
อยู่ทางฝั่ง
ไร่กล้วยแปลกดีนะคะ
แล้วทางฝั่งนี้ล่ะคะมีสวนกล้วยอยู่หรือเปล่า
กล้วยมากมายมีทั้งปัญหาที่เราจะฟังวสันต์เล่า
ไม่มีครับ มันตรงหนาหมดเลย
และมีของเล่นมากมายที่ทำจากต้นกล้วยสักครู่นะคะ
ทุ่งแสงตะวัน ทุ่งแสงตะวัน
เป็นรากมากไป แล้วเด็กๆช่วยปลูกกล้วยด้วยหรือเปล่าคะ
ช่วยครับ
ช่วยด้วยเหมือนกันแล้วตอนนี้พ่อกับแม่ปลูกอยู่ตรงไหนนะคะ
ก็อยู่ตรงนู้นนะครับ
อ๋ออยู่ทางฝั่งนู้นแล้วทางฝั่งนี้ล่ะคะมีสวนกล้วยอยู่หรือเปล่า
ไม่มีครับ แต่มันตรงมันหนาหมดเลย
อืมค่ะ
นี่เหมือนกาบกล้วย
อืม อ๋อนี่คือที่จะใช้ปลูกอะไรคะ ยกไปทางไหนล่ะ
ไปตรงนู้นก็ได้ครับ นั่นไปงี้ก็ได้ครับ ยกไปเฉย
โอ้เก่งเก่งเก่ง เดี๋ยวยืนรอเดี๋ยว
คุณบุญทัศน์กับคุณกุหลาบ พ่อแม่ของวสันต์กับน้องๆกำลังช่วยกันขุดหลุมปลูกกล้วยค่ะ
นี่ละพี่ตรงนี้เลยเนาะ
นะ ตรงนี้แหละ
อย่างนั้นนะ พี่ทันเด็กๆก็ช่วยอย่างนี้ทุกวันเหรอคะ
ธรรมดาเขากลับจากโรงเรียนเขาต้องมาช่วยเพราะ
อืม
มันไม่ค่อยมีใครเดี๋ยวนี้หาลูกจ้างยากมาก
อืม
มาช่วยทำกันตอนเย็นบ้างตอนบ่ายอะไร
อืมทำสวนกล้วยนี่มันยากมันง่ายยังไงคะพี่
รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้จะทำยากมาก่อนเยอะ
เพราะว่า
อะไรหนึ่งเชื้อรามันจะไอ้ลุกลามตามไอ้ใบกล้วยเนี่ยเรียกไอ้เพี้ยไม้เพี้ยใบไม้เนี่ย
เอออ๋อที่ใบดำๆใช่ไหมคะ
ครับไอ้เนี่ยเรียกใบไม้เรียกลูกตีนอย่าง
ล้าง
เทียบกับสวนอื่นๆเป็นยังไงบ้างคะ กับสวนเราแล้วเนี่ยพูดถึงโรคระบาด
ของเขาเป็นมากกว่าเรา
อืม ทำไมล่ะคะทำไมของเราถึงเป็นน้อยกว่าคนอื่นพี่คิดว่า
ไม่ค่อยได้ฉีดยาบ่อยโดยมากจะปล่อยแล้วก็พอได้ พอช่วงเราจะได้หญ้าได้เราก็ได้
เอออ๋อใช้วิธีว่าดายหญ้าให้ความชื้นมันน้อย่ลงอืมค่ะ
ได้หญ้าดีกวาใช่
ก็ดีเนาะ
เอามาตรงนี้เลยตอนนี้
ไหนคะเราอยู่นี่ต่ออืม
ออกหัว
อ้าวตัวเล็กไปไหนเมื่อกี้เห็นช่วยพี่อยู่เลย เอ๊ะอยู่ชั้นป.3 ใช่ไหมมีคนบอกพี่นก
ทุกวันนี้สวนกล้วยไข่เริ่มมีปัญหาโรคใบจุดเพราะเชื้อรา
แล้วนี่ลงหลุมไหนละเนี่ย ลงหลุมไหนหลุม นู้น
คุณทัศน์เชื่อว่าถ้าลดการใช้ยาฆ่าหญ้าลงบ้างปัญหาก็จะน้อยลงค่ะ
พี่ปลูกทั้งหมดกี่ไร่ กล้วย
ปลูกทั้งหมด10ไร่
10 ไร่ด้วยกัน
ค่ะ
เวลาโรคมันมาทีนึงเยอะๆเนี่ยแล้ว มันทำให้มีปัญหายังไงบ้างล่ะคะ
ก็มีปัญหาอยู่ว่าถ้าเป็นโรคแล้วนี่มันจะไม่ยอมรับอาหาร ถ้าเราใส่ปุ๋ยใส่อะไรไปนี่มันจะไม่ยอมกิน
อืม
แล้วเวลาเราที่เราใส่อาหารไปแล้วนี่ ถ้าตอนที่ว่า มันเป็นโรคแล้วเนี่ย เครือมันจะน้อย
อ๋อมันก็ทำให้ไม่มีผล
ค่ะ
ขายก็ได้ราคาไม่ดี
เครือ ค่ะไม่ได้ราคาดีเท่าที่ควร
อืม อืม ค่ะแล้วตอนนี้พี่ปลูกกล้วยไข่อย่างเดียวเลยไหมคะ
ก็ว่าจะปลูกอย่างอื่นไปด้วย
เออแล้วตอนนี้เริ่มลงมือปลูกอะไรไปแล้วล่ะคะพี่
<chuckles> ก็เริ่มลงมือปลูกข่าไปมั่งแล้วค่ะ
แสดงว่าที่พี่ตั้งใจเอาไว้ก็คือว่าจะปลูกพืชหลายๆอย่างในสวน
ค่ะ
แล้วสวนในฝันที่ไม่ใช่สวนกล้วยอย่างเดียวพี่จะปลูกอะไรบ้างล่ะคะ
ปลูกมีกระท้อน มีมะนาวพวง แล้วก็มีพวกชมพู่ แล้วก็
มะม่วง
มะม่วง
<chuckles> ใช่ ปลูกไว้ให้เด็กๆกินเหรอคะหรือว่าตั้งใจจะไว้ขายด้วยพี่
ก็ไว้ขายด้วยค่ะ
เออ อืม แต่ยังไงก็ตามเนี่ยพี่ว่ามะยังไงกล้วยไข่ที่กำแพงเพชรนี่ก็ต้องปลูกใช่ไหมคะ
ต้องปลูกค่ะ
มันต่างกับที่อื่นยังไงล่ะพี่คิดว่า
ก็ต่างกับว่าที่กำแพงเพชรนี่กล้วยไข่หวาน
อ๋อคงเพราะดินมั้งหรือเพราะอะไรพี่ว่า
ค่ะเพราะดิน
อืม ทางนี้ดีกว่า
<laughs>
ไอ้ตัวเล็กอยู่ไหน
ตอนนี้พ่อกับแม่ติดต่อกู้เงินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์มาทำเกษตรผสมผสาน
มานี่
แม้จะยังไม่ได้ลงมือจริงจังแต่ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเช่นปลูกข่าแทนกล้วยในบางพื้นที่
ปีนี้เขาไม่ปลูกแล้วครับต้นกล้วยตรงนี้เขาปลูกข่างเดียวเลย
ถ้าข่าโตขึ้น ก็จะขุดหน่อกล้วยขายหรือย้ายออกไปเพราะไม่อย่างนั้นใบกล้วยจะบังแดดต้นข่าจะไม่โตค่ะ
นี่มันขึ้นแซมเอง
ไปแล้ว
ไปจ้ะไปจ้ะ
อันนี้คือไอ้ขาวจอมพลัง
เนี่ย
ในขณะเดียวกันบางแปลงก็กลายเป็นไร่อ้อยครอบครัวของวสันต์ปลูกอ้อยไม่มากนัก
ครับ มีดอกเลย นะดอก
คิดเพียงว่า
ไหน
ปลูกให้มีพืชอื่นสลับ
บนข้างบนนะ
อ๋อนี่ก็สีน้ำตาล
ไม่อยากปลูกพืชชนิดเดียวกันทั้งสวนค่ะ
ครับ
ร้อนจังเลย
สีขาวๆนะครับ
อุ้ยควันตลบเลยนี่เขาทำอะไรคะ
นี่เผาถ่านครับ
ความจริงแล้วในที่ดินของครอบครัววสันต์
ก็ไม้ม่วงไม้กิ่งน้อยหนาอะไร
มีไม้ผลหลายชนิดเช่นขนุนและมะม่วง
มะม่วงพวกนี้ แล้วมะม่วงพวกนี้ใครปลูก
ปลูกกันมาตั้งแต่สมัยคุณตาคุณยายแล้ว
ก็ตายายครับ
ทุกปีก็มีผลให้กินเสมอ
ตากับยายปลูกมะม่วงอะไรมั่ง
ม่วงแก้วอกล่อง
ลักษณะลูกมันไม่เหมือนกันเหรอคะ
ลูกเหลี่ยม
อืมค่ะเอ๊ะแล้วมันต่างกับกล้วยหักมุกกล้วยหอมยังไงล่ะคะ
กล้วยหักมุกนี่ลูกใหญ่อ้วน
อืม
กล้วยหอมนี่มันจะลูกยาวๆครับ
แล้วกล้วยน้ำว้านี่ก็ดีก็คือว่าทำของเล่นได้หลายอย่างเลยคะ แล้วนั่นเด็กๆเขาทำอะไรกันอยู่คะน่ะ
หมาการกล้วยมาก
แล้วเดี๋ยวเราจะทำอะไรกันอีกล่ะคะ
อ๋อ ทำพวกเรือพวกไอ้ปืนอะไรครับ
อ๋อปืนพี่นกเคยเห็นอยู่ที่ยิงและเสียงดังๆใช่ไหมคะ
ลม อะไรพัดโชยกลิ่นดอกไม้ มาหอมชื่นใจ คลุกเคล้าในจินตนาการ เรา เสกมนต์ง่ายได้เป็นม้าขาวสง่างามขี่ข้างฟ้า มาปราบมาปราม ศัตรูที่แอบอยู่ใน เงามืดดำ มันต้องตายตายไปจากเรา เราจึงคลื้นเครงสนุกสนาน เรามีอาวุธดี คือดวงตาอันคมวับวาวคือดวงใจเปี่ยมจินตนาการ เราจึงสนุกสนาน วันคืนจึงเบิกจึงบานดังเจ้าหญิงเจ้า ชายแห่งนครจินตนาการ เราจึงสนุกสนาน วันคืนจึงเบิกจึงบานดังเจ้าหญิงเจ้าชายแห่งนครจินตนาการ
นอกจากอะไรม้าวันนี้เราทำอะไรบ้างนะมีม้า ม
ม้า
ี ปืนใช่ไหมคะ
ครับ
และอย่างปลีกล้วยนี่ใช้ทำอะไรได้เป็นของเล่น
เป็นเรือ
ก็ลอยน้ำได้เลยไม่ต้องมานั่งพับอะไรเหมือนอย่างที่เราเคยทำเนาะ
ครับ ค่ะ
น้องวสันต์คะแล้วปลีกล้วยอันเนี้ยเห็นพ่อบอกว่าจะต้องตัดมันด้วย
ครับ
ทำไมเราถึงต้องตัดมันล่ะคะ
ว่าไอ้ต้นนี้มันโดดอาหารไปมันจะไปเลี้ยงไปครับ ทำให้ลูกไม่โต
อ๋อหมายถึงว่าเราจะต้องคอยตัดมัน
ครับ
และอย่างตอนนี้นี่เราตัดได้แล้วหรือยังล่ะคะ
ตัดได้แล้วครับ
อ๋อเราดูตรงไหนล่ะคะ
ก็ดูลูกมันนะ ลูกมันจะเล็กนะ
อืม
หมดพอหมดแล้วเขาจะตัดให้ออก
ตัดทิ้งไปเลย
ครับ
พี่นกฟังจากพ่อกับแม่ของวสันต์น่ะ ที่ บอกว่าเราจะเปลี่ยนจากการทำกล้วยเนี่ยไปทำแบบเกษตรผสมผสานเหรอคะ
ครับ
วสันต์คิดว่ามันจะดียังไงกับเด็กๆล่ะคะ
ได้มีของกินเยอะๆอะไรผลไม้เยอะ
ปกติแล้วอย่างพี่นกเห็นใช่ไหมที่บ้านเนี่ยเวลาตัดเสร็จแล้วเนี่ยมันยังเขียวๆอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วเราไปทำยังไงต่อ สวนกล้วยไข่ในฝันของครอบครัวทรายแก้วจะมีทั้งเกษตรผสมผสานพืชผลหลายชนิด
ใช้เหลืองนะครับ บางทีก็สุกธรรมชาติบางทีก็ บ่มแก๊สครับ
และกล้วยไข่สัญลักษณ์เมืองกำแพงเพชร
ก็สุกตามธรรมชาตินี่นะ
แนวความคิดที่จะเปลี่ยนการเกษตรชนิดเดียวเพื่อขายให้กลายเป็นการพึ่งตัวเองให้มากปลูกสิ่งที่กินก็ได้ขายก็ได้ เริ่มแพร่หลายมากขึ้น เป็นความคิดที่สอดคล้องกันทั้งตัวเกษตรกรเองและราชการ ความเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าย่อมทำให้เราชื่นชมยินดี งานกล้วยไข่เมืองกำแพงเพชรจึงมีทั้งความรื่นเริงสวยงามและความเหมาะสมสอดคล้องในอนาคตค่ะ
ตามแม่ไปด้วยก็ได้
การทำลาย ดอกผึ้งเนี่ยค่ะพ่อ ใช้มะละกออย่างเดียวเหรอคะ
ใช้ได้สองอย่างครับ คือมะละกอกับหมากสัมปลีที่เคยทำมาแต่โบราณ